สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสด
อันนี้ยายผมนะครับ
ี
ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ฟังเพลงของยายม่วนมากเลยนะครับ ท่านผู้ชม ยายร้องต่อนะครับ
สวัสดี สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดี
ร้องเพลงที่ยายชอบหน่อยครับ เพลงอะไรที่ให้ลูกหลานดีใจด้วยนะครับ
เรียนเถิดนะเรียนไป ตั้งอกตั้งใจไม่ย่อท้อถอย เหน็ดเหนื่อยทนเอาหน่อยธงชัยนั้นลอยอยู่กลางนา ไว้ชื่อในลือชาเหล่านี้เกิดมาเป็นนักเรียนไทย จบ
เราก็จบไปแล้วนะครับ ยายคิดถึงคุณตาไหมครับ
คิดถึงครับ
คุณยายอยู่กี่คนครับ
5 คน
มีใครบ้างครับ แนะนำหน่อย
มีลูกหลาน 5
มีลูกหลานกี่คนด้วยครับ
หลานมีอยู่2 คน ลูกมีอยู่2 คน จบ
หลานสาวมีไหมครับ
มีชื่อเฟิร์น สุภพิษ
แล้วลูกหลานที่อยู่โคกอีดอยล่ะครับ
เออ หนี
ขอ ยายจะพักผ่อนนะครับ ยายไม่สบายนิดนึงนะครับ ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปกันใหม่ต่อหน้าต่อไปนะครับ พี่เฟิร์นอยู่ตรงนู้นนอนเล่นอยู่โทรศัพท์อยู่นู้นแล้วนะ วางสายกันเลย บาย นั่นพี่เฟิร์น กำลังเล่นอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับยายร้องเพลงม่วนมากเลยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่ากดดูกดดู